สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับทีเด็ด Hyper กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 21 กันยาครับพุทธศักราช 2563 ครับ ก็หยิบคู่ใหญ่พรีเมียร์ลีกครับบอลตกค้างฮะเป็นการพบกันระหว่าง Wolverhampton ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้านะครับเวลา 02:15 ที่สนามโมลินิวสเตเดียมครับมาดู ความพร้อมล่าสุดนะครับของทางฝั่งวูฟนะครับวูฟแฮมตันครับจะมีแค่จอห์นนี่กาสโตครับวิงแบ็กรายเดียวที่ไม่พร้อมใช้งานนะครับเพราะยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมอย่างไรก็ตามกองหน้าของ ดิโอโกโซต้าฮะหัวหอกตัวเก่งย้ายไปซบลิเวอร์พูลแล้วทำให้นัดนี้น่าจะปรับมาเล่นแผนหน้า 3 เหมือนเดิมครับเป็นราอูล คิมิเนสครับยืนขนาบข้าง กับดานิเอลโปเดนและเปโดเนโตฮะตัวแบนไม่มีนะครับสำหรับวูฟส่วนตัวเจ็บก็จะเป็นจอห์นนี่กาสโตฮะแผนที่คาดว่า จะลงสนามของวูฟนะครับจะมาในแผน 3-4-3 ฮะเป็นรุยปาติซิโอครับนายทวารมือเก๋าครับจากโปรตุเกสครับแล้วก็เป็นวิลลี่โบลี่ฮะคอนเนอร์โคอาดี้ฮะโรแมงซาอิสครับอาดามาตาโอเล่เลอันเดอร์เดงดองครับเจามูตินโยฮะเฟร์นันโดมาเซลครับดานิเอลโปเดนครับ ราอูลกิมิเนสแล้วก็ปิดท้ายด้วยเปโดเนโตครับ ทางด้านของซิตี้ระบายสีฟ้านะครับเกมนี้จะไม่มีเบราโดซิลวาครับปีกขวาตัวฉกาจและก็เซร์คิโอ กุนาเกโรนะครับเป็นหัวหอกสำคัญที่ยังฟิตไม่สมบูรณ์ขณะที่การจัดทัพจะวางระบบการเล่น 4-3-3 ครับเป็นริยาดมาเลส กาเบรียลเคซุส ราฮิมสเตอร์ลิงยืน 3 แดนหน้านะครับส่วนแนวรับจะเป็นนาธาเก้ครับขยับเล่นแบ็กซ้ายก่อนแล้วก็มีกองกลางเป็นเควินเดอะบอยหัวใจสำคัญเพลย์เมคเกอร์เหมือนเดิมครับตัวเจ็บก็จะเป็นแบโดซิลวาครับและกองหน้าจะเป็นเซอร์คิโอ อาเกโรครับที่ยังไม่สามารถใช้งานได้ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามก็จะเป็นเอเดอร์ซอนครับไควอลเกอร์ อิลิกกาเซีย อาเมริกลาป็อก นาธานอาเก้ เควินเดอะบอย โรดิโก เอนันเดสครับแล้วก็เป็นอิคายกุนโดกันริยาดมาเลส กาเบรียลเคซุส แล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับทัศนะของเกมนี้นะครับทางด้านวูฟแฮมตันอาจจะเสียผู้เล่นแนวรับไปแต่ ภาพรวมทีมก็ยังถือว่าใช้ได้ครับแม้ทีมจะเพิ่งพ่ายในเกมลีกครับนัดล่าสุดมาแต่ก็แสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เน้นในเกมลีกครับมากเท่าไหร่ครับการเจอกันกับแมนซิตี้2นัดหลังวูฟทำได้ดีมากๆเลยครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนที่ชื่อชั้นดีกว่า และดูแข็งแกร่งกว่าแต่ขุมกำลังของซิตี้ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่ครับนัดนี้บุกมาต่อแพงครับผมคิดว่ายังไงก็ตามครับลองวูฟดีกว่าครับมีสิทธิ์ที่จะตีเสมอแมนซิตี้ได้มากกว่าแถมสถิติการเล่นในรังของวูฟก็ดุดันแบบสุดๆครับเกมนี้ครับ ฟันธงครับลองวูฟแฮมตันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์บอลถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ทีเด็ด Hyper ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ